สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาพบกับ การตกแต่งมะเขือนะคะ ต้นมะเขือต้นนี้ก็ ต้นเดียวนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราจะแต่งกิ่งที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์ออกไปนะคะ เพื่อที่จะให้สารอาหารนี่หล่อเลี้ยง ได้เพียงพอเนาะ เพราะถ้ากิ่งเยอะลูกเขาก็จะไม่ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งกันเลยเนาะ นี่นะคะ แบบนี้ก็เราก็ไม่ต้องเอาไว้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่มากไปกว่านี้แล้วเนาะ เราก็แต่งออกไปเลย อันไหนที่มีดอกเราก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ ปล่อยเขามีลูกไปก่อนเนาะ พอหมดลูกแล้วก็ค่อยตัดแต่งใหม่นะคะ เพื่อ ให้ต้นได้แตกใหม่เยอะๆ มะเขือนี่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ปลูกครั้งเดียวกินได้นานค่ะ ถึงจะต้นแก่แล้วเราก็ฟันต้นแล้วก็ อ่า พอเราฟันต้นเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่นะคะเพื่อนๆ แตกใหม่เราก็ไม่ต้องปลูกหลายครั้งนะคะ ประหยัดเวลาด้วย วันนี้ไม่ได้ออกสวนนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ออกสวน ก็ จะมาทำ ปลูกผักสวนครัวนะคะ โอ้ย หญ้ามันเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ปุ้ยว่าจะตัดหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่มีเวลานะคะ วันนี้ก็ว่าจะไปฉีดยาฝนก็มาอีกแล้ว ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก เพื่อนๆดูค่ะ แล้วดกด้วยนะคะเพื่อนๆ ยาก็ไม่ได้ฉีดนะคะ หนอนก็เริ่มมากินแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยเริ่มมีแมงเจาะ เนี่ยมันดกมาก ปุ้ยก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหนอนฆ่าอะไรเลย ก็เลี้ยงแบบ อันไหนกินได้ก็กิน อันไหนกินไม่ได้เราก็ไม่ต้องกินนะคะ ก็ไม่ค่อยอยากจะฉีดยาบ่อยเนาะ มันเสียสุขภาพนะคะเพื่อนๆ จะฉีดนานๆก็จะฉีดสักครั้งสองครั้งพอ ไม่ไม่ต้องฉีดบ่อย เพราะว่าเราปลูกไว้กินเองเนาะ เราจะ คำนึงถึง พวกสารเคมีอ่ะ เราก็ไม่ค่อยอยากจะฉีดเนาะ ถึงปลูกขายปุ้ยก็ไม่ค่อยฉีดนะคะ เพื่อนๆจะเลือกแต่ ลูกที่สวยและสมบูรณ์ที่สุดนะคะ พอตัดแต่งแล้วเนี่ยมะเขือเราอ่ะมันก็จะดกแตกกิ่งใหม่ ลูกที่มีอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆมันก็จะลูกมันก็จะใหญ่กว่าเดิม สมบูรณ์นะคะ ส่วนปุ๋ยที่ปุ้ยใช้นะคะ ก็เดิมๆค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะจ๊ะ ต้องรดทุกวันนะคะ เพื่อนๆรดทุกวันได้ผลดีค่ะ ช่วงนี้ปุ๋ยแพงเนาะเพื่อนๆเนาะ เราก็มาทำปุ๋ย อินทรีย์ ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เองดีกว่านะคะ ทุกคน ถึงว่าเราใช้ปริมาณที่ไม่มากมายเราก็ทำใช้เองดีสุดนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆมันรกมาก ตอนแรกปุ้ยก็ว่าจะฉีดยานะคะ เห็นไหมคะ ดกด้วยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ลูกมะเขือใต้ใบ โอ้ยฝนก็จะมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ออกสวนทุเรียนเลย จริงๆวันนี้ก็ว่าจะพาเพื่อนๆไปดูทุเรียนต้นเล็กเนาะ ที่ปุ้ยถอนหญ้าไว้ใส่ปุ๋ยไว้อยู่แล้ว แต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะคะ จะจะไปฉีดยาเพิ่ม เพื่อนๆดูบรรยากาศ ฝนเริ่มมาอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นมะละกอนะ มีอยู่ต้นนึง เห็นไหมคะ ไม่สวยเลย เพราะว่ายาเราก็ไม่ได้ฉีดอะค่ะ ลูกจะงอแงกันหมด มีถั่วด้วย เห็นไหมคะเพื่อนๆ โอ้โห ลมแรงมากเลย เพื่อนๆดูฝน ทุกวันค่ะ ตกทุกวันเลย ปุ้ยก็ ไม่ค่อยได้ตัดต่อนะคะ เพราะว่าก็จะทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ ใบมันเยอะเราตัดทิ้งบ้างมันมันก็ดีนะคะ ถ้าเรามีเวลาเนาะ เพราะว่าใบมันมันมีเยอะไปมันก็ สารอาหารมันไม่พอ มะเขือมันก็ลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะเพื่อนๆ เพราะมันต้องใช้สารอาหารที่เยอะ น้ำก็ต้องใช้เยอะ ปุ๋ยอีก นี่ต้นเดียวนะคะเพื่อนๆ ต้นเดียว ปุ้ยก็จะปลูกไว้กินเองนะคะ ก็ เหลือก็จะแจก เพื่อนบ้านเพื่อนที่ทำงานเนาะ ถ้ากินไม่หมดอ่ะ ก็แบ่งปันกันไป นี่นะคะ พอเราตัดตกแต่งอย่างนี้แล้วมันก็จะโล่งกว่าเดิมเนาะแต่จริงๆแล้วปุ้ยก็จะต้องตัดให้มันมากกว่านี้นะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็ขออนุญาตตัดออกไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาให้เพื่อนๆได้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ